โอลิมเปีย ต้นกำเนิดการแข่งขันโอลิมปิกตั้งอยู่ที่ไหนบนโลก โอลิมเปีย โอลิมเปีย ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนต้นกำเนิดขององค์การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก มหกรรมกีฬายุคบรรพกาลมรดกทางวัฒนธรรมของชาวกรีกโบราณ ที่ทุกวันนี้กลายเป็นรายการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โอลิมเปียอยู่ไหน โอลิมเปียตั้งอยู่ในภูมิภาคอีเลีย เอเลเชีย ทางตะวันตกเฉียงเหนือของคาบสมุทรเพโลพอนเนส เปโลปอนเนส ประเทศกรีซห่างจากทะเลไอโอเนียน สิบหก กิโลเมตร เป็นคนละสถานที่กับเขาโอลิมปัส เมาท์โอลิมปัส ยอดเขาสูงที่สุดของกรีซซึ่งอยู่ตอนกลางของกรีซ เขาโอลิมปัสได้ชื่อว่าเป็นที่อยู่ของเทพเจ้ากรีกหรือเทพแห่งโอลิมปัสตามเทวปกรณัม ส่วนโอลิมเปียสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาเป็นชุมชนโบราณ เป็นที่ตั้งวิหารศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าองค์สำคัญ นั่นคือมหาเทพ ซุส ซุส เทพสูงสุดของเหล่าเทพโอลิมเปียน วิหารนี้ยังเคยมีรูปปั้นขนาดใหญ่ของซุส ทั้งถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณบริเวณนี้ยังมีเขตอัลติส อัลติส หรือป่าศักดิ์สิทธิ์ของซุสด้วย โอลิมเปียมีร่องรอยการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ คือราว หกพัน ปีก่อนกระทั่งในศตวรรษที่ สิบ ก่อนคริสตกาลบริเวณนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางการบูชาเทพซุส และต่อมาในช่วง แปดร้อย ปีก่อนคริสตกาลจึงมีเทศกาลบวงสรวงเทพซุสที่จัดขึ้นทุกๆ สี่ ปีส่วนการแข่งขันกีฬาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเทศกาลนี้ รากฐานของกีฬาโอลิมปิกจึงไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อยกย่องศักยภาพของมนุษย์เท่านั้น แต่เพื่อบูชาเทพเจ้าของชาวกรีกด้วย แม้จะผ่านมาหลายพันปีแล้วแต่แหล่งโบราณคดีที่โอลิมเปียยังเต็มไปด้วยร่องรอยของโบราณสถาน ซากอาคารและวิหารหลายสิบแห่งมีทั้งโบราณสถานเนื่องในการบูชาเทพเจ้า และเพื่อการแข่งขันกีฬายูเนสโกจึงประกาศขึ้นทะเบียนให้ที่นี่เป็นมรดกโลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โอลิมปิกที่โอลิมเปียมรดกของชาวกรีก ในสมัยโบราณนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันที่โอลิมเปียจะมาจากเมืองต่างๆ ซึ่งเป็นนิคมชาวกรีกจากทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสมัยใหม่ได้กลายเป็นมหกรรมกีฬาระดับโลกที่คนจากประเทศต่างๆทั่วทุกมุมโลกสามารถเข้าร่วมได้ การแข่งขันกีฬาที่โอลิมเปียยังเป็นภาพสะท้อนอุดมคติด้านมนุษยนิยมของชาวกรีก คือแข่งขันกันอย่างสันติซื่อสัตย์และเท่าเทียมโดยมีเป้าหมายเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศที่มีคุณค่าในเชิงความหมาย ไม่ใช่มูลค่าในตัวมันเองคือมงกุฎช่อมะกอกซึ่งผูกเข้ากับตำนานเทพเจ้าของพวกเขา กล่าวได้ว่าแนวคิดเรื่องเกียรติยศในการการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่เกิดขึ้นณโอลิมเปียเป็นหนึ่งในมรดกชิ้นสำคัญที่สุดที่ชาวกรีกโบราณฝากไว้ในโลกสมัยใหม่